การปลูกไผ่ เป็นแบบ แนวกันลมนะคะ ถ้าอยากต้องการให้มันเป็นทิวแถว เรียงลำ สวยแบบนี้นะคะ โดยเฉพาะใครที่ชอบ ลำไม่ใหญ่มาก ลำเล็กๆประมาณนี้นะคะ ประมาณไม่เกิน1นิ้ว แบบนี้นะคะ ก็ อาจจะใช้ไผ่เลี้ยง ไผ่รวก รวกดำ หรือว่า ไผ่ซางหม่น อย่างที่เรากำลังส่องให้ดูนี้นะคะ อันนี้คือไผ่ซางหม่น ถ้าต้องการจะปลูกให้เป็น ลำเล็กเรียวยาว แล้วก็เรียงเป็นแนวกำแพง หรือ ทิวแถว แนวกันลมประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะได้ลำ ไม่ใหญ่แบบนี้นะคะ ก็ต้องปลูกกันใกล้ๆเข้ามาหน่อยนะคะ ประมาณสัก1เมตรพอดีนะคะ ซึ่งจะได้ขนาดลำที่ประมาณนี้นะคะ ถ้าปลูก ห่างกันกว่านี้ มันอาจจะเป็นลำที่อ้วนใหญ่กว่านี้นะคะ ถ้าต้องการ ลำที่เล็กๆประมาณนี้ แล้วก็เรียงๆเป็นทิวแถวสวยๆไล่เลี่ยกันประมาณนี้ ก็ ต้องปลูกประมาณสัก1เมตรนะคะ ก็จะได้เป็น ทิวแถวไม้ลำ เป็น ทิวกันลมหรือว่าแนวไหลทางลำ เล็กเรียวสวยประมาณนี้นะคะ สำหรับท่านที่ต้องการลำไม่ใหญ่นะคะ เป็นลำเล็กๆเรียงๆแบบนี้นะคะ ก็จะได้ ลำประมาณนี้ ก็แนะนำสูตรการปลูกที่1เมตรนะคะ ความห่าง1เมตร ซึ่ง จะปลูกเป็น ต้น กิ่งตอน ต้นชำกิ่งตอน จะดูแลง่ายที่สุดนะคะ ซึ่งถ้าเป็น ชำเง่า มันก็ ส่วนมากจะไม่มีใครทำให้หรอกนะคะ เพราะว่ามันขุดยาก อันดับหนึ่งก็คือขุดยากละค่ะ อันดับสองก็ การขยายพันธุ์โดยกิ่งตอนเป็นทางออกทางเลือกที่ บริการ ทุกท่านดีที่สุดง่ายสำหรับ ทั้งผู้ซื้อราคาถูกแล้วก็ สำหรับ ผู้ขายเองก็ผลิตให้ได้ง่ายแล้วก็ได้จำนวนบริการตาม ที่ ผู้บริโภคต้องการ นะคะ ก็เป็นสูตรเล็กๆน้อยๆสำหรับ ผู้ที่ต้องการ การปลูก ประเภทต่างๆนะคะ อันนี้ก็เป็น สูตรการปลูก แนวทิวแถวไผ่สวย โดย สำหรับท่านที่ชอบ เป็นลำเล็กๆนะคะ